สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทานอาหารเช้านะคะ นี่เลยมะละกอในสวนหลังบ้านเราที่เก็บเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ กับโยเกิร์ต2กระป๋อง นี่ให้ดูมะละกอที่เราเด็ดมาเมื่อวานเห็นไหม สีสวยนะ เนี่ย เม็ดน้อยด้วย เราก็จะเอามาใส่ชาม แล้วเราก็จะเทโยเกิร์ตลงไป ปั๊บเลย เดี๋ยวเราค่อยเล็มเอาในกล่องอีกทีนึง เอาให้หมดไม่ให้เหลือ อันนี้เป็นอาหารเช้า อุ้ยอย่าหกนะ อย่าหกนะ เป็นอาหารเช้า เราจะทานอันนี้ สบายท้อง มีประโยชน์ด้วย อร่อยมาก ทั้งหมดเลย ก็เชิญเพื่อนๆมารับประทานด้วยกันนะคะ อาหารเช้าที่มีคุณภาพแล้วก็รวดเร็ว ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขทุกๆวัน เพื่อนที่เข้ามาใหม่ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching my channel. Happy and healthy. Thank you. Good luck. Bye bye. ทานโยเกิร์ตกับมะละกอแล้วก็มาทานมะละกอที่เหลืออีกนะคะ ดีต่อท้อง ดีต่อลำไส้ <laughs> ไม่หวานมากนะคะ มะละกอต้นนี้ มันจะเป็นหวานอ่อนๆ สีสวย